ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอค้อวัง ขออนุญาตนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงาน การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำเดือนเมษายน 2566 ดังนี้ 1. การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูกศน.ตำบล รับสมัครนักศึกษาภาคเรียนที่ 1/2566 ณ พื้นที่ 4 ตำบล อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร บุคลากรกศน.อำเภอค้อวัง ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาภาคเรียนที่ 1/2566 ณ กศน.อำเภอค้อวัง และพื้นที่ 4 ตำบล อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร 2. การศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอค้อวัง ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว การศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอค้อวัง ได้จัดกิจกรรมดังนี้ ผู้อำนวยการบุคลากรและนักศึกษา กศน.อำเภอค้อวัง เข้าร่วมโครงการ 2 เมษายน นวัตกรรมการอ่าน สืบสานคุณค่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดยโสธร บรรณารักษ์ร่วมกับครูกศน.อำเภอค้อวัง นำหนังสือให้บริการห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น ในเทศกาลวันสงกรานต์ ระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 เมษายน 2566 ณ จุดตรวจจุดบริการประชาชนอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร บรรณารักษ์จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยจัดกิจกรรมวงล้อภาษาถิ่น เรียนรู้สนุกกับสุภาษิตไทย และระบายสีตามจินตนาการ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร 4. งานอื่น ๆ บุคลากรกศน.อำเภอค้อวัง เข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ กล่าวอุดมการณ์รักชาติ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติในทุกวันจันทร์ ณ กศน.อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร บุคลากรกศน.อำเภอค้อวัง ร่วมกันทำกิจกรรม 5 ส กวาดใบไม้ภายในภายนอกสำนักงาน ลานกิจกรรม และหน้าห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง ในทุกวันพุธ ณ กศน.อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอค้อวัง เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร ผู้อำนวยการพร้อมด้วยครูกศน.อำเภอค้อวัง ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการครั้งที่ 1 ปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 เมษายน 2566 ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอคำเขื่อนแก้ว กศน.อำเภอมหาชนะชัย และกศน.อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร ผู้อำนวยการพร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภอค้อวัง เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านบูรณาการงาน กศน.เพื่อส่งเสริมประชาธิปไตย และร่วมกิจกรรมรดน้ำดำหัว วันสงกรานต์ประจำปี 2566 เพื่อไหว้พระขอพรผู้ใหญ่สืบสานคุณค่าทางวัฒนธรรม เนื่องในประเพณีสงกรานต์ ณ สำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร ครูกศน.อำเภอค้อวัง เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาทักษะการเป็นผู้ประเมินผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดภัยยาเสพติด และอบายมุข ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ครูกศน.อำเภอค้อวัง เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเตรียมความพร้อม ให้สถานศึกษา เพื่อขอรับการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565 ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ ศาสตร์พระราชาเดินตามรอยพ่อ กศน.ยโสธร จังหวัดยโสธร ครูกศน.ตำบล อำเภอค้อวัง ได้แก่ตำบลกุดน้ำใส ตำบลน้ำอ้อม ตำบลฟ้าหวน และตำบลค้อวัง ประชุมคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบล ณ กศน.ตำบล 4 แห่ง อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร ครูกศน.อำเภอค้อวัง ทั้ง 4 ตำบลเข้าร่วมโครงการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน กิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และมอบสื่อประชาสัมพันธ์ แก่เครือข่าย สสปสต.โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยโสธร บุคลากรกศน.อำเภอค้อวัง ร่วมประชุมประจำเดือนครั้งที่ 4/2566 ประจำเดือนเมษายน 2566 ผ่านระบบออนไลน์ Zoom ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร บุคลากรกศน.อำเภอค้อวัง ประชุมการเตรียมความพร้อม เพื่อรับการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565 ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร บุคลากร กศน.อำเภอค้อวัง ขอแสดงความยินดีกับผอ.ภูมิพัฒน์ ศรีแจ่ม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอค้อวัง เนื่องในโอกาสบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุพรรณบุรี จากผลดำเนินงานภารกิจตามกล่าว เป็นการจัดการศึกษา มีการพัฒนาชีวิตที่มีคุณภาพที่แท้จริง จัดกิจกรรมที่หลากหลาย โดนใจผู้เรียน เป็นแหล่งเรียนรู้ภาคีเครือข่าย และพัฒนาประสิทธิภาพ การจัดการงาน คุณภาพ ยั่งยืนต่อไป